จะพามาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ที่พี่มาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าทางมหาลัยจัดให้อยู่หอพักเอราวัณเพราะว่าการเดินทางนั้นสะดวกสบายอีกอย่างอยู่ใกล้กับโรงอาหารด้วย
เดี๋ยวส่งข้ามถนนก่อน ขอเท่ๆหน่อยวันนี้
เออบุคลากรที่นี่เขาก็จะมีน้ำใจจะช่วยเหลือคนพิการอยู่แล้ว ที่จะมาแนะนำศูนย์ ดี เอส เอส ที่ดูแลนักศึกษาพิการ
ขึ้นโลโก้ นกสีฟ้ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขึ้นโลโก้ เด็กพิการเรียนไหนดี ขึ้นโลโก้มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ป้ายมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อาคารต่างๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กพิการเรียนไหนดีที่เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่สาขารัฐศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ชื่อสันติภาพอยู่รอดเรียกว่าพี่ตีได้นะครับวันนี้ทางรายการเด็กพิการเรียนไหนดีจะพามาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครถ้าเพื่อนๆน้องๆพร้อมแล้วเชิญมาทัวร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครกันได้เลยครับ
พี่ตี นักศึกษาพิการสายตาเลือนราง อากาศยามเช้า อาคารต่างๆในมหาวิทยาลัย ตี นักศึกษาพิการทางการเห็นเดินเข้ามา
ที่นี่เป็นหอพักในมหาวิทยาลัยชื่อหอพักเอราวัณครับผมเป็นหอพักชายล้วนครับก็พี่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยครับผมตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัย
อาคารสามชั้น ด้านหน้ามีทางลาด
บริเวณตรงนี้เป็นชั้นสองของหอพักนะครับพี่ก็จะอยู่ห้องสองหนึ่งสี่ครับผม
ตีเปิดประตูเข้าห้องพัก ด้านในมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้าบิวอิน ตีกางโต๊ะรีดชุดนักศึกษา
ที่พี่มาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าทางมหาลัยจัดให้อยู่หอพักเอราวัณเพราะว่าการเดินทางนั้นสะดวกสบายอีกอย่างอยู่ใกล้กับโรงอาหารด้วยเลี้ยวซ้ายมาจากหอพักเดินตรงไปสักพักก็ถึงแถมโรงอาหารก็อยู่ใกล้กับตึกเรียนด้วยก็จะสะดวกสบายสำหรับผู้พิการ
ตีสวมชุดนักศึกษา ผูกเนคไท ตีจับราวเดินลงบันได
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปโรงอาหารทานตะวันนะครับผม
ตีสะพายกระเป๋าเป้ ใช้ไม้เท้านำทางเดินออกจากหอพัก ถนนสองข้างทางมีต้นไม้
ถึงแล้วนะครับนี่เป็นโรงอาหารทานตะวันเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามีกับข้าวอะไรกันบ้าง
ข้างในโรงอาหาร มีร้านขายอาหารเรียงเป็นแถวยาว ตีซื้อข้าวราดแกง
ถ้าเป็นเจ้าที่ผมมาซื้อกินก็อร่อยมีหลายเมนูครับผัดวุ้นเส้นแกงเขียวหวานกะเพราจริงๆมีลาบด้วยแต่ว่าออกมาเช้าเกินลาบแม่เขายัง ทำไม่เสร็จ เวลาที่พี่มองไม่เห็น จะถามแม่ค้าก่อนว่าในตู้ตอนนี้มีกับข้าวอะไรครับแล้วพอแม่ค้าบอก รายการอาหารมาแล้วก็เลือกได้เลยว่าวันนี้เราจะ ทานอะไร
ร้านบ้านทานตะวัน
เดี๋ยวพี่ขอกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวใกล้เวลาจะเข้าห้องเรียนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องเรียน
ตีแวะซื้อน้ำก่อนออกจากโรงอาหาร
ปกติโรงอาหารทานตะวันก็จะมีทางลาดสำหรับผู้พิการที่ใช้วีลแชร์นะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับ น้องๆที่จะเข้ามาเรียนได้
ตีใช้ไม้เท้าขาวนำทางไปบนถนนและทางเท้า
ก็ถ้ามาเดินที่นี่เรา ไม่ต้องประมาทหรือกลัวเรื่อง ทางรถจราจรนะครับเพราะว่า คนที่นี่เขาก็จะรู้ว่าเราเป็นนักศึกษาพิการเขาก็จะ หลีกทางให้
เดี๋ยวส่งข้ามถนนก่อน
ครับ
ขอเท่ๆหน่อยวันนี้
เออ
แล้วลูกพี่ล่ะ
นะ
ลูกพี่มันไหนมีสาวหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก็เจอสาวเยอะแยะ
เหรอ อ่าโอเคครับพี่ทำงานก่อน
ครับผม
ครับ
ครับบุคลากรที่นี่เขาก็จะมีน้ำใจจะช่วยเหลือคนพิการอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงห้องเรียนของตึกสิบสามนะครับเป็นห้องคอมพิวเตอร์เดี๋ยวจะไปดูการเรียนการสอนของนักศึกษาพิการว่าเป็นยังไงบ้าง
ขึ้นข้อความ ห้องเรียนเทคโนโลยีสารสนเทศ สำหรับนักเรียนหูหนวกเรียนร่วมหนึ่ง
Smell คืออะไรลูก
การได้กี่
การอะไรนะคะ
ได้กี่
ได้กลิ่นแสดงว่า sense ทั้งหมดห้า sense ทุกคนเป็นพื้นฐานต้องรับรู้แล้ว
ข้อความ นางสาวภัทรวดีแฝงพงศ์นักวิชาการศึกษาพิเศษ
สำหรับนักศึกษาที่บกพร่องทางการได้ยินนะคะ ทางเราก็จะมีระบบล่าม เน็กเทค นะคะ ที่ช่วยในการใช้สื่อสารระหว่างอาจารย์และนักเรียนค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสนับสนุนนักศึกษาพิการอยู่ในห้องเรียนด้วยค่ะ ส่วนนักศึกษาพิการทางการเห็นนะคะ นักศึกษาสามารถเรียนผ่านโปรแกรมตาทิพย์ได้ค่ะ ไฟล์ที่ส่งจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์ Word ค่ะ
พี่เรียนวิชาแรกเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปทานข้าวที่ตึกแปดนะครับผม อ้าวสวัสดี
อ๋อจะว่าจะไปกินข้าว
สวัสดีครับ
ว่าจะไปกินข้าวพี่จะไปกินด้วยกันไหม
เดี๋ยวจะแวะไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง
ตีและเพื่อนชายหญิงเดินลงทางลาดไปที่ศูนย์อาหารอาคารแปด
เนี่ยมีหมูกรอบมีมาม่าผัดมาม่า
ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวหนูไปเอา
ครับ ครับนั่งเลยฮะ บอมมากินสั่งข้าวอะไรมากิน
ตีกินข้าวและคุยกับเพื่อน เพื่อนคนหนึ่งสอนตีใช้กล้องถ่ายรูป นักศึกษาแต่งรูปภาพใน ไอแพด นักศึกษาชายพิการร่างกาย ใช้วอล์กเกอร์เดินเข้าอาคาร
พอดีวาด ไปเรื่อยๆเลยเลยไม่ได้ตั้งความหมายว่าเป็นภาพอะไรนะ แต่ว่าดูมันคล้ายๆ คล้ายๆเขาวงกตนะครับชีวิตของเรามันมีเส้นทางแตกต่างกันบางทีอาจจะเลี้ยวผิดทางบางทีอาจจะเลี้ยวไปเจอทางแปลกๆแต่ เมื่อเจอปัญหายังไงมันก็ต้องมีทางออก
บรรยากาศในห้องเรียน นักศึกษาชายหญิงหลายกลุ่มนั่งล้อมวงวาดรูป พูดคุย หัวเราะกัน นักศึกษาผลัดกันพูดใส่ไมโครโฟนพร้อมกับโชว์ภาพวาด ป้าย งานพัฒนานักเรียนและส่งเสริมการศึกษานักศึกษาพิการ
หลังจากที่พี่เรียนวิชาช่วงบ่ายเสร็จพี่จะมาแนะนำสถานที่ของมหาวิทยาลัยอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือศูนย์ ดี เอส เอส ที่ดูแลนักศึกษาพิการช่วงหลังเลิกเรียนเนี่ยน้องๆสามารถมาค้นคว้าหาความรู้มาทบทวนหรือมารีแลกซ์ผ่อนคลายเดี๋ยวเชิญเข้าไปรับชมข้างในได้เลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง
ล่ามภาษามือสอนนักศึกษาหญิงอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ตีนั่งหน้าคอม พูดคุยกับหัวหน้าศูนย์ ดี เอส เอส ขึ้นข้อความ นายธีรยุทธสาแดง หัวหน้าศูนย์ ดี เอส เอส
หน่วยบริการสนับสนุนหรือว่าศูนย์บริการสนับสนุนนักศึกษาพิการนะครับ บี เอส เอส นะครับเราให้บริการนักศึกษาพิการนะครับทุกประเภทความพิการนะครับที่ได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครของเรานะครับการบริการของเราก็จะแบ่งแยกเป็นเช่นการให้บริการ ผู้ดูแลหรือผู้ช่วยเหลือเช่นล่ามภาษามือนะครับหรือผู้ช่วยเรียนที่เข้าไปห้องเรียนกับนักศึกษานะครับสองก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กห้องเรียนหรือไม้เท้าขาวแล้วก็อุปกรณ์ที่ช่วยในการสื่อสารของเด็กทางการได้ยินนะครับหูหนวกแล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับของเด็ก พิการทางการเห็นนะครับแล้วก็วีลแชร์ที่เป็น อุปกรณ์ของเด็กพิการทางร่างกายนะสุดท้ายก็คือเป็นการให้บริการตามคำขอรับบริการของนักศึกษาพิการนะครับที่เข้ามาขอรับบริการส่วนการประเมินนักศึกษาพิการเบื้องต้นหลังจากที่นักศึกษาแจ้งความประสงค์หรือสมัครเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางเว็บไซต์หรือมาสมัครด้วยตัวเองที่ศูนย์ดีเอสเราก็จะมีคณะกรรมการนะครับผู้ประเมินน้องนะครับก่อนที่จะเข้ามาศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยของเราครับ วิศวกรสังคมเป็นกิจกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับที่จัดขึ้นนะครับเพื่อจุดมุ่งหมายให้นักศึกษาของเรานะครับได้มีความรู้นะครับเกี่ยวกับการเป็นวิศวกรสังคมเพราะจริงๆวิศวกรสังคมเนี่ยส่งเสริมในด้านของการทำงานร่วมกับนักศึกษาปกติโดยตรงเลยนะครับให้เขาได้เรียนรู้ได้รู้ว่าเพื่อนปกติ ทำกิจกรรมอะไรบ้างตรงไหนบ้างที่สามารถทำร่วมกันได้และนักศึกษาพิการของเราได้พัฒนาทักษะไหนบ้าง งานของพวกพี่ก็จะทำหน้าที่พัฒนาและส่งเสริมการศึกษานักศึกษาพิการ หรือที่เรียกว่าศูนย์ ดี เอส เอส ครับ
ที่ลานกีฬา ผู้คนสวมชุดออกกำลังกาย ตีใช้ไม้เท้าขาวนำทางเดินบนทางเท้า
พี่กดชัตเตอร์ตรงนี้ นี่
เดี๋ยว
ชัตเตอร์ใช่
ชัตเตอร์ขออนุญาตกดชัตเตอร์นะครับ
ต่อไปแล้ว
ไม่ยังทัน
เอาอีกนิดนึงอีกคนนึง
เดี๋ยวลองถ่ายสามสองหนึ่ง
ระยะมุมนี่แหละ
แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องกระทบที่ทางเท้า ตีถือกล้องถ่ายรูป เพื่อนผู้หญิงยืนสอนข้างๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่หวังว่าน้องๆจะตัดสินใจและมาเลือกเรียนมหาวิทยาลัยที่น้องๆชอบกันนะครับอย่าลืมติดตามช่องทางของทางรายการได้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ตีถือกล้องพูดคุยกับเพื่อนอย่างยิ้มแย้ม ขึ้นข้อความ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เปิดรับสมัครนักศึกษาพิการประเภทต่างๆ พิการทางการเห็น พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย หูตึง พิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย พิการทางจิตใจหรือพฤติกรรม พิการสติปัญญา พิการทางการเรียนรู้ ออทิสติก เปิดรับสมัครนักศึกษาพิการในรอบทั่วไป นักศึกษาพิการสามารถสมัครได้ทุกรอบ คณะและสาขาวิชาที่เปิดรับ หนึ่ง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร สาขาวิชานิติศาสตร์ สอง คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชานวัตกรรมและคอมพิวเตอร์ศึกษา สาม คณะวิทยาการการจัดการ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สี่ หลักสูตรอื่นๆ หมายเหตุ แต่ละหลักสูตรและสาขาวิชามีการเปิดรับสมัครนักศึกษาพิการแต่ละประเภทแตกต่างกันโปรดศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม นอกจากรอบรับเฉพาะนักศึกษาพิการแล้ว นักศึกษาพิการสามารถสมัครในรอบรับสมัครรอบอื่นๆร่วมกับนักศึกษาไม่พิการได้ ช่องทางการติดต่อ เฟซบุ๊ก งานพัฒนาและส่งเสริมการศึกษานักศึกษาพิการมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เว็บไซต์งานพัฒนาและส่งเสริมการศึกษานักศึกษาพิการมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เบอร์โทรติดต่องานพัฒนาและส่งเสริมการศึกษานักศึกษาพิการมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สาม สอง ขึ้นข้อความ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ขึ้นโลโก้เด็กพิการเรียนไหนดีและมูลนิธิด้วยกันเพื่อคนพิการและสังคม ขึ้นโลโก้กองพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์